ทักทายสวัสดีอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาลงเป็นชุด 2 ตัวและ 3 ตัวกัน หลังจากที่เราก็ได้ลงชุดหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยให้กับเพื่อนๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาประกบเป็นคู่ชุดว่าจะได้ชุดไหน แล้วก็จะมาตัดด้วยแต้มของเราที่ เข้าในงวดที่แล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นชุดไหน ส่วนหลักร้อยของเราก็ อยู่ ตัวที่ได้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือ เลขคู่ก็คือ 680 ส่วนหลัก10ของเรานั้นก็คือ ชนกันอยู่ที่ 6 และ 7 แล้วก็ หลักหน่วยของเรานั้นก็คือ 2 3 4 5 งวดนี้ชนเยอะนะครับ ทีนี้เราจะมาประกบเป็นคู่ชุดแล้วก็มาตัดด้วยแต้ม ก่อนที่จะไปดูแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าทุกๆแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดก็ได้นะครับ ดังนั้นแล้วก็พิจารณาให้ดีนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้ก็คือ ประกบคู่ชุด ก็คือ หลัก10เราได้อยู่ที่6และ7หลักร้อยก่อนเนาะ ร้อย สิบ หน่วย หลักร้อยเราได้อยู่ที่6068นะครับเพื่อนๆก็คือ680 6 8 0 6 7คือหลัก10แล้วก็หลักหน่วยของเราก็คือ2 3 4 5ดังนั้นแล้วชุดนี้เราจะมาเป็นคู่ชุด2ตัว ก็คือ ตำแหน่งเลข6ของเรา ถ้าเกิดดับเราเอาอยู่ก็คงจะไม่มีปัญหานะครับแต่เราก็ จับไปตามชุดเต็มแล้วมาจัดด้วยแต้มของเรากันก่อน ว่าจะเป็นชุดไหนนั้นก็คือ 6 2 6 3 6 4 6 5ส่วนเลข7นั้นก็ 7 2 7 3 7 4 7 5ก็จะมีอยู่ตามนี้ทีนี้มาดูเรื่องแต้มของเรากัน แต้ม2ตัว ก็คือ4 5 6 7 4 5 6 7 8 9 0ส่วนแต้มที่เราเน้นๆก็คือแต้ม2ตัวนี้นะครับ ที่เราเน้นเรื่องแต้มก็คือแต้ม9และแต้ม0มาดูตัวไหนที่เข้าแต้มบ้าง อันนี้แต้ม8ก็มีอยู่ อันนี้ แต้ม9แต้มเด่น แต้ม0ก็คือแต้มเด่น แต้ม1ไม่มี อันนี้ไม่มีนะ แต้ม9แต้ม0อันนี้แต้ม1ไม่มี แต้ม2ก็ไม่มีดังนั้นแล้วชุดไอ้2ตัวของเรานั้นก็จะเป็นอยู่ ไอ้4คู่ชุดแต่สมมุติว่า ตัดเลข6ออกก็จะเหลืออยู่แค่2ชุดเป็นชุดเด่นของเราแต่ยังไงก็ กันไว้ก็ดีนะครับเพื่อนๆยังไม่ต้องไปตัดทิ้งก็ได้ถ้าเกิดไปเข้ากับ ชุดเลขเด่นของเพื่อนๆ แล้วมาดูไอ้ ประกบเป็นคู่ชุด3ตัวนะ ประกบ คู่ชุด3ตัว ก็คือเราจะเอาไอ้ชุด ที่เขาแต้มของเราเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ก็คือ1 2 3 4 5ทั้ง5ตัวเนี่ยเราจะมาจับด้วยหลักร้อยของเราก็คือชุดนี้ มันก็จะได้อยู่ที่ ชุดหลักร้อยนะเพื่อนๆก็จะคือ6 6 2 6 6 3 6 6 4แล้วก็6 7 2 6 7 2 6 7 3 6 7 3ก็คือชุดหลักร้อยคือเลข6ต่อไป ชุดหลักร้อยที่เป็นเลข8กันบ้าง8 6 2 8 6 3 8 6 4 8 7 2 8 7 3ส่วนต่อไปก็คือเป็นเลข0ก็คือ0 6 2 0 6 3 0 6 4 0 7 2 0 7 3 ก็จะเป็นชุดนี้ มาดูแต้มของเราทีนี้ แต้ม 3 ตัว แต้ม 3 ตัวนั้นเราให้เด่นไปที่ แต้ม 8 แต้ม 9 ส่วนแต้มรองนั้นก็คือ 0 2 4 7 6 0 2 4 7 6 ก็คือเป็นแต้มรองของเราไป มาดูตัวที่ว่าเข้าแต้มเด่นของเรานะครับ อันนี้ 6 12 เป็น 4 แต้ม 4 แต้มรอง แต้ม 5 แต้ม 5 นี่ไม่มีนะเพื่อนๆแต้ม 5 ไม่มี แต้ม 6 แต้มรอง 9 แต้ม 5 แต้ม 5 ก็ไม่มีค่าทิ้งไป ตัวนี้ไม่มีแต้มค่าทิ้ง อันนี้แต้ม 7 ก็คือแต้ม 6 ก็แต้มรอง 8 แต้มรอง 9 แต้มรอง อันนี้ แต้ม 8 แต้มเด่น แต้ม 7 แต้มรอง อันนี้ แต้ม 8 อีก อันนี้ แต้มรอง 7 8 9 แต้มเด่น 6 แต้มรอง ตรงนี้แต้ม 6 7 8 ก็จะมีอยู่ ที่เข้าแต้มเด่น 1 2 3 4 5 5 ชุด สมมติว่า ไอ้ชุดเลข 6 ของเรานั้นดับจริงๆไม่มาจริงๆก็จะเหลืออยู่แค่1ชุด2ชุด ทีนี้ผมจะมาประกบให้มันเป็นชุดเต็มไปเลยนะครับก็คือผมจะเอาชุดหลักร้อย ที่ว่าได้ตัวเดียวสำหรับไอ้ สูตรแรกสูตรดั้งเดิมของเราก็คือสูตรนี้ที่ว่า มาได้ที่ 9 แล้วก็เราก็วางตำแหน่งไปให้เพื่อนๆ เป็นแบบนี้ ก็คือ มันชนกันอยู่ที่ 8 9 0 ก็คือ 9 เราจะเน้นเป็นที่เลข 9 เพราะว่าสูตรนี้ของเรามันได้เลขคี่ไงเพราะว่าสูตร 2 สูตรนี้มันไม่ตรงกันดังนั้นเราก็จะดึงเลข 9 นี้มาจับด้วยชุดนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็มาจับด้วยแต้มของเรา ก็จะได้อยู่ตามนี้นะครับเพื่อนก็คือ 9 6 2 9 6 3 9 6 4 9 7 2 9 7 3 ก็จะมีอยู่ตามนี้ มาดูทีนี้เรื่องแต้มของเรารู้สึกว่า ตำแหน่งชุดเลข 9 นี้รู้สึกว่าจะเข้าแต้ม เด่นแทบทุกชุดเลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือ อันนี้เข้าแต้ม 9 แต้มเด่น 9 9 7 9 9 18 แต้ม 8 อันนี้ 6 4 0 ได้ 9 9 9 18 แต้ม 8 อีก 8 6 แต้มรองก็จะมีอยู่ตามนี้ เพราะว่าชุดตำแหน่งเลข 9 เกือบเข้าแทบทุกชุดเลยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าสูตรหลักร้อยแบบคู่แบบคี่ของเราสูตรไหนจะเข้า เราก็เลยจับมาเป็นชุดเต็ม แล้วก็มาตัดด้วยแต้มของเราที่เข้าแต้มเด่น ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดหลักร้อย แล้วก็ชุด 3 ตัวของเรา ดังนั้นแล้วทีนี้สมมุติว่า เลข 6 ของเรา ดับทุกหลักแน่นอน มันก็จะเหลืออยู่แค่กี่คู่ชุดเอง 1 1 ที่ว่าเข้าแต้มเด่นนะเพื่อนๆก็คือติด 6 เราก็ตัดทิ้งออกไปอยู่แล้ว ก็คือ 1 2 1 2 3 4 4 คู่ชุด 1 2 3 4 4 คู่ชุด ก็จะมีอยู่ตามนี้สำหรับชุด 3 ตัวของเรา เดี๋ยวยังไงชุดวัดใจแล้วก็เลขไหลของเรางวดที่แล้วก็ไม่เคยพลาดนะครับ ชุดเลขไหลของเรา เราค่อยมาดูเลขไหลว่าเราจะให้เป็นเลขไหน แล้วก็เราก็มายิงมาจับกับชุดที่ว่าเราคัดมาแบบนี้ที่ว่าเข้าแต้มของเราว่าเลขไหลของเรานั้น เราจะเน้นไปที่เลขไหน มาดูสถิติเก่าย้อนหลังพอคร่าวๆพอไปเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ ก็คือผมจะเอาสั้นๆแค่นี้แหละก็คือ ไอ้ ตำแหน่งที่เขาชอบมาก็คืองวดพักหลังๆมาเนี่ยก็คือแสนหมื่นพัน สามตัวเนี่ย ก็คือแสนแสนหมื่นพันเนี่ย เขาจะมา ตัว 2 ตัวเลยนะครับเพื่อนก็คือ 187เขาก็มาที่เลข8เห็นไหมเพื่อน อันนี้669ชุดเนี้ย เนี่ยเขาก็มาที่เลข6เห็นไหมเพื่อน นี่ อันนี้097เข้ามาทั้ง0ทั้ง9เห็นไหมเพื่อนๆนี่ก็คือชุดนี้เข้ามา2ตัว อันนี้730นี่เข้ามา7งวดนี้807 ผมว่า ไม่1ก็2ตัวมาแน่นอนสำหรับชุดนี้ แล้วก็ อีก วิธีหนึ่ง ก็คืออันนี้จะกลายเป็นเลขเด่นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูเลขเด่น แล้วก็มีอีก วิธีหนึ่งก็ไม่ได้คำนวณก็คือแค่การสังเกตก็คือ เลขล่างเขาเนี่ยเขาจะมาไอ ชุด ไอเขาของเขาจะชอบมา ก็คือ38เขาก็มาที่เลข3เห็นไหม เลข3เข้ามา6 1เขาก็มาที่เลข6มีไอ้2 1 2เขาก็มาที่ หลักร้อย มีงวดเนี้ยที่เขาไม่มาเนี่ยงวดเนี้ยที่เขาไม่มาเขาเว้นไว้ ไม่แน่นะครับงวดต่อไประวังตัวนี้ให้ดีนี่ สู่ไอ8 0 7แล้วก็ ชุดเนี้ย2 3เนี่ย ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งติดมาเผื่อๆเขาอาจจะมาครบ2ตัวถึง3ตัวก็ได้นะครับสำหรับชุดเลข ไอ้5ตัวนี้ ยังไงยังไงเพื่อนๆก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวยังไงยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูไอ้ชุดโค้งสุดท้ายพร้อมกับชุดไอ้ เลขไหลของเราว่าจะให้ตัวไหนเด่นตัวไหนรูดตัวไหนวิ่งตัวไหนเป็นตัวไหนเด่น อย่าลืมรอติดตามนะครับส่วนคลิปนี้ก็เอาชุด 2 ตัวประกบชุด2ตัวและ3ตัวมาฝากให้กับเพื่อนๆไว้พิจารณาดู ยังไงยังไงชอบก็จัดขัดก็ผ่านตามนี้นะครับเพื่อนๆ ชุดของเรายังไงยังไงก็อย่าลืมนะครับว่าชุดที่เราเคยสรุปไป ชุดที่ว่าเราเคยลงไป มันจะมีอยู่ชุดหนึ่งที่ว่ายังติดมาอยู่ ก็คือ จำไอ้783แล้วก็837อันนี้ก็ ไอ้378ชุดเนี้ย ชุดนี้ยังติดมาอยู่นะครับเพื่อนๆยังไงยังไงก็พิจารณาดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ